สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็ มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ4ฮานอยเนาะก็ทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับนอยกาชาด นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผม ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางของเราก็ถือว่ามาในตัวเจาะอยู่นะครับวันนี้ก็แต่ว่าไม่เต็มรอบเนาะ ฮานอยกาชาดนะครับให้0กับ4ผลที่ออก5 2 7กับ29นะครับอันนี้หลุดไป หลัก9ก็เน้นอยู่นะครับ0949แต่เข้ามา29ฮานอยพิเศษให้0กับ5ผลที่ออก4 2 7กับ08ใครรูดที่0เข้าไปที่08ตรงๆเน้นๆนะครับ ในรอบฮานอยพิเศษ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอยปกติกับ VIP ปกติให้2กับ7นะครับผลที่ออก707กับ74เนาะ2ไม่มาแต่ว่าใครเอา7ไปวิ่งไปรูดเด้งบนเด้งล่างเข้าไปที่07แล้วก็74ของเรามาในตัวเจาะ70ด้วยนะครับ ก็ยินดีกับไปพี่สมาชิกนะครับ ฮานอย VIP ให้5กับ1ผลที่ออก6 4 3 2 3นะครับผมในรอบนี้ก็หลุดไปนะครับเนาะสรุปแล้วมาแค่รอบพิเศษกับ รอบปกตินะครับเนาะ ส่วน กาชาดกับ VIP ต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของวันที่15นะครับพี่ๆวันจันทร์ ก่อนไปรับชมนะครับท่านใดนะครับเนาะที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือกำลังมองหาเขาเรียกว่ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม กาชาดของเรารอบแรกนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข2กับเลข6สายรูดให้ไปที่เลข2นะครับ65 67 69นะครับ20 23 28 3ตัวให้ไปที่6 2 8นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษผมให้ไปที่ เดี๋ยวนะครับ ฮานอยพิเศษให้ไปที่ 3 กับ 8 นะครับ 3 กับ 8 รูดไปที่เลข 8 30 31 37 81 87 89 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 381 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้ เฮงๆปังๆนะครับผมเนาะสลับแนวทางฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับพี่ อีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ปกติผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข 6 กับเลข 5 สายรูดให้ไปที่ เลข 5 นะครับสายรูด 50 51 57 60 61 67 3 ตัวนะครับ 6 5 6 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับฮานอยปกติ ส่วนฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ได้เลข 8 เลข 2 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 8 83 84 86 24 26 28 3 ตัวให้ไปที่ 284 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติกับ VIP นะครับวันนี้ท่านใดเข้ามาติดตามเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ